ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast นะคะ วันนี้เรามาทำ Podcast ทวินเฟลม ในหัวข้อสัญญาณการตื่นรู้ การตื่นรู้เนี่ยควบคู่กับเนื้อหาของทวินเฟลมยังไงนะคะ คราวที่แล้วเราพูดถึงคืนวันอันมืดมิดหรือว่า Dark Night of the Soul ไปแล้ว สำหรับใครที่เพิ่งฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ สามารถเข้าไปดูใน playlist นะคะ Podcast หรือว่า playlist ทวินเฟลมที่อยู่ในช่อง Minerva Tarot เพื่อ search หาเกี่ยวกับข้อมูลของทวินเฟลมก่อนหน้านี้ เพื่อทำความเข้าใจคร่าวๆก่อนที่จะมาฟังคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะพูดเกี่ยวกับการตื่นรู้ การที่เรามีคู่ทวินเฟลมนะคะ ก็คือการที่ทำภารกิจสองอย่างบนโลกใบนี้ อย่างแรกคือการยกระดับการตื่นรู้ภายในตัวตนของเราเอง เพื่อรวมหรือว่าเรียกว่า union กับ twin ของเรานะคะ และอีกภารกิจหนึ่งก็คือการทำภารกิจเพื่อยกระดับการตื่นรู้สำนึกมวลรวมของโลกนะคะและวิธีการที่เราจะมีขั้นตอนของการตื่นรู้หรือว่าการถูกปลุกทางจิตวิญญาณนั้น ไม่ใช่แค่การพบกันกับคู่ทวินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงช่วงเวลาที่เรานั้นได้ประสบพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโศกนาฏกรรม ความสูญเสีย วิกฤตในชีวิต ในเรื่องของสุขภาพรวมทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้อาจจะไปกระตุ้นดวงวิญญาณของคุณให้สามารถที่จะเกิดความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ครั้งยิ่งใหญ่ และทำให้รู้สึกถึงความแปลกแยกแตกต่าง และก็ความคิดที่ฉีกแนวออกมาจากสังคมเดิมๆที่เราเคยพูดกันหรือว่าให้คุณค่ากันไว้ เพื่อเข้าสู่การเดินทางในเส้นทางของจิตวิญญาณ การเติบโตทางจิตวิญญาณที่มากขึ้น และการเข้าใจโลกให้มากขึ้นกว่าเดิมและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต เพื่อให้คุณนั้นได้ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับเส้นทางทางจิตวิญญาณ หรือภารกิจที่คุณตั้งใจลงมาเกิดบนโลกใบนี้มากขึ้น และเราก็จะมาพูดถึงอาการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ ว่านอกจากความรู้สึกแล้วเนี่ย มันจะมีอาการอย่างอื่นทางร่างกายหรือว่าอะไรบ้างหรือเปล่าซึ่งสัญญาณทางกายเนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน เราก็จะยกตัวอย่างมาคร่าวๆ บางคนอาจจะมีข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ หรือว่าอาจจะมีทั้งหมดที่กล่าวมาเลยก็ได้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกถึงความไวของการรับรู้นะคะ การสัมผัสผัสสะต่างๆ ที่เข้ามากระตุ้นกระทบทั้งในเรื่องของกลิ่น เรื่องของ การรับรสนะคะอาจจะมีความไวที่ต่างไปจากเดิมมากๆเลยทีเดียว สอง คุณอาจจะค้นพบอาการแพ้อาหารบางอย่างที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการแพ้พวกกลูเตน พวกข้าวสาลี หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกิน สาม คุณอาจจะมีรูปแบบของการนอนที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย บางคนอาจจะนอนน้อยลง บางคนก็อาจจะหลับนานขึ้น สี่ ความฝันของคุณจะมีความสดใสหรือไม่ก็ดูน่ากลัวอย่างแปลกประหลาด ห้า คุณมีอาการเวียนศีรษะแบบหาสาเหตุไม่ได้อย่างต่อเนื่อง หก คุณมีอาการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัวไม่ว่าจะลดหรือว่าเพิ่มอย่างรวดเร็ว เจ็ด จากพฤติกรรมการกินที่คุณเปลี่ยนแปลงไปนั้นทำให้คุณรู้สึกชื่นชอบอะไรบางอย่างที่ต่างไปจากเดิม หรือว่าทดลองกินอาหารบางอย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะชอบหรือว่าอยากจะลองกิน แปด คุณจะมีความรู้สึกผันผวนทางพลังงานนะคะ บางทีก็รู้สึกเหมือนกับว่าวันนี้มี energy ต่ำหรือว่ารู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่าย เก้า คุณอาจจะมีแรงผลักดันทางเพศเพิ่มมากขึ้นหรือว่าลดลงกว่าเดิม สิบ การทำงานของภูมิคุ้มกันของคุณนั้นอาจจะลดหรือเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณของการเจ็บป่วยบางอย่างเพิ่มมากขึ้น หรือไม่ก็โรคแปลกๆที่หาสาเหตุไม่ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เป็นอาการทางกายเนี่ยก็เนื่องจากร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเรานั้นมีความเชื่อมโยงสอดประสานเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณก็อาจจะส่งผลให้เกิดความแปลกประหลาดหรือว่าอาการแปลกๆทางร่างกายเข้ามาเชื่อมโยงได้บ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ บางทีอาจจะเกิดหลังจากที่คุณได้พบเจอกับคู่ทวินของคุณมาสักระยะหนึ่ง แล้วเริ่มมีการตื่นรู้ในเรื่องราวของทวินเฟลมเพิ่มมากขึ้น และคุณก็เริ่มเรียนรู้หรือว่าหาข้อมูลในจุดนั้น และถึงตอนนั้นแล้วบางทีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเพื่อที่จะ กระตุ้นให้คุณนั้นได้รับรู้ในเรื่องของภารกิจที่คุณลงมาเกิดบนโลกใบนี้ มันจึงได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ และในนี้เราก็จะมาขยายในเรื่องของสัญญาณนะคะว่าคุณจะสามารถเช็คได้ยังไงว่าคุณอยู่ใน stage ของการตื่นรู้หรือเปล่าในช่วงเวลานี้ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสาม สัญญาณด้วยกัน อย่างแรกเลยนะคะ คุณจะมีความรู้สึกราวกับว่าชีวิตของคุณนั้นเป็นเท็จนะคะ คุณจะไม่รู้สึกเป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป หรือว่าไม่รู้สึกพึงพอใจกับตัวตนที่ผ่านมาในชีวิตตลอดทั้งชีวิตของคุณ สอง คุณต้องการความหมายและวัตถุประสงค์ในการมีชีวิตอยู่ของคุณ คุณไม่รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปจากชีวิต ทำให้คุณรู้สึกว่ามันหมดหวังท้อแท้ เหมือนมันขาดอะไรบางอย่าง สาม คุณจะเริ่มตั้งคำถามอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต เกิดมาทำไม จุดประสงค์ในชีวิตคืออะไร ฉันอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรกันแน่ ความทุกข์ ความสุข แท้จริงแล้วคืออะไร สี่ คุณรู้สึกว่า วัฒนธรรมหรือว่าสิ่งที่คุณถูกสอนมาทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นเรื่องโกหก มันไม่ใช่ค่านิยมที่คุณคิดหรือว่าเหมาะกับคุณ แต่ว่าเป็นเหมือนการสืบทอดของบรรพบุรุษที่ว่าต่อกันมา คุณจะเริ่มเห็นว่าความเชื่อหรือความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณมี ห้า คุณรู้สึกสูญเสียอย่างสมบูรณ์และก็โดดเดี่ยว คุณรู้สึกไม่เชื่อมต่อกับผู้คนที่คุณเคยรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือว่าคนที่คุณเคยให้ความใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อ บางทีมันเหมือนกับว่าคุณถูกปลีกออกมาจากคนเหล่านั้น และก็มีความคิดเห็นที่แตกต่าง หก คุณมองทะลุภาพลวงตาของสังคม คุณรู้สึกว่าวัตถุนิยมความสำเร็จ กำไร ไม่มีความหมายอะไรกับคุณอีกต่อไป คุณเริ่มรู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆในสังคมนั้นมันเป็นเหมือนกับว่าคุณเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างกับเครื่องจักรในสังคม เจ็ด คุณรับรู้และเห็นว่าคนส่วนใหญ่มีความทุกข์มากแค่ไหน ข้อ แปด คุณต้องการล้างชีวิตของคุณใหม่ คุณอาจป่วย เบื่อหน่ายกับความรู้สึกหดหู่สิ้นหวัง ทันใดนั้นคุณก็รู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น หรือลดอะไรบางอย่างที่ไม่สำคัญลง คุณอาจจะทิ้งของเก่าๆ หรือว่าย้ายงานใหม่ ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างออกไปจากชีวิต ข้อ เก้า คุณเริ่มประสบกับอารมณ์ความรู้สึกของการเห็นอกเห็นใจคนอื่นอย่างลึกซึ้ง ข้อ สิบ คุณปรารถนาที่จะอยู่คนเดียว และเริ่มใช้ชีวิตสัมผัสกับธรรมชาติมากขึ้น ข้อ สิบเอ็ด การสนทนาบางครั้งดูเหมือนจะตื้นเขินสำหรับคุณ คุณตระหนักดีว่ามีเพียงไม่กี่คนที่คุณรู้สึกสบายใจเวลาที่พูดถึงความหลงไหลอารมณ์ความรู้สึกความหมายทางจิตวิญญาณในการสนทนานั้น คุณจะรู้สึกกระสับกระส่ายหงุดหงิดในการพูดคุยเรื่องเล็กน้อย การนินทาข่าวสารหรืออะไรที่ดูแล้ว คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญทางจิตวิญญาณ ข้อ สิบสอง คุณต้องการลาออกจากงานหรือย้ายงานใหม่ แม้ว่าคุณจะทำงานที่นั่นมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ไต่เต้าไปจนถึงขั้นที่คุณรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่รู้สึกอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่า งานของคุณไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกถึงความสมหวัง ความสุข แล้วคุณยังคงโหยหาอะไรบางอย่างที่ต้องการมากขึ้นกว่านั้น ข้อ สิบสาม คุณกระหายความถูกต้องและความจริง คุณต้องการที่จะซื่อสัตย์ต่อตนเอง และไม่ต้องการที่จะสวมใส่หน้ากากหรือว่าการโกหก หรือการแกล้งเป็นคนอื่นอีกต่อไป คุณเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่สบายใจที่ต้องทำอย่างนั้น ข้อ สิบสี่ คุณตระหนักถึงนิสัยด้านลบๆเดิมๆของตัวคุณเองที่มีอยู่ ข้อ สิบห้า คุณอาจจะรู้สึกวิตกกังวลหรือว่าซึมเศร้า หรือว่าเจ็บป่วยทางความรู้สึก ข้อ สิบหก คุณมีอารมณ์อ่อนไหวลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น รับรู้ถึงความรู้สึกเจ็บปวดของผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ข้อ สิบเจ็ด คุณต้องการทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น คุณอาจจะเริ่มคิดอะไรบางอย่างที่เป็นภาพรวมในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ หรือว่าค้นหาจุดมุ่งหมายในชีวิตที่สอดคล้องกับความปรารถนาดี ในการสร้างโลกให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ข้อ สิบแปด คุณอาจจะอยากเข้าใจว่าแท้จริงแล้วตัวตนของคุณนั้นเป็นใครกันแน่ เกิดมาทำไม คุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิต และคุณดำรงอยู่ที่นี่เพื่ออะไรกันแน่นะ ข้อ สิบเก้า สัญชาตญาณของคุณจะสูงมากขึ้นกว่าเดิม คุณเริ่มค้นพบพรสวรรค์บางอย่างทางจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของคุณเอง ข้อ ยี่สิบ ความสอดคล้องมากยิ่งขึ้น คุณเริ่มตระหนักรู้ถึงสัญญาณและก็ลางบอกเหตุบางอย่าง อาจจะมีเดจาวูหรือว่าซิกเซนส์อะไรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ข้อ ยี่สิบเอ็ด คุณรู้สึกสงสัยอยากรู้อยากเห็นในชีวิตมากยิ่งขึ้น ข้อ ยี่สิบสอง คุณจะเริ่มที่จะเรียนรู้หรือว่ามีความรักแบบไร้เงื่อนไข ปราศจากอัตตา และก็ความรู้สึกของกิเลสตัณหา ข้อ ยี่สิบสาม คุณจะเห็นว่าทุกคนนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน มีความเชื่อมโยงในเรื่องของจิตวิญญาณแบบเดียวกันอย่างลึกซึ้ง คุณจะตระหนักได้ว่าความคิดความเชื่อของเรานั้นล้วนส่งผลต่อความเป็นจริง และเราต่างเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของการรวมตัวหรือว่าการก่อเกิดตัวตนของมนุษย์คนใดคนหนึ่งเสมอ และคุณจะได้ค้นพบกับความสุขอันแท้จริงที่มาจากความรู้สึกภายในของคุณเอง กระบวนการเหล่านี้อาจจะใช้เวลาร่วมกันหลายปีหรือว่าตลอดทั้งชีวิตของคุณเลยก็ได้นะคะ สำหรับขั้นตอนในการตื่นรู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทีละนิดทีละนิด การต่อจิ๊กซอว์ของชีวิตของคุณบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลานาน กว่าที่คุณจะตามหาจิ๊กซอว์ที่ขาดหายแต่ละตัวแต่ละตัว ไม่ว่ายังไงก็ตาม การตื่นรู้ในรูปแบบของทวินเฟลมนะคะ ถ้าหากคุณตื่นรู้หลังจากที่พบเจอทวินเฟลมของคุณแล้วนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามา ช่วยให้การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณตรงนี้ค่อยๆประสบความสำเร็จ โดยการเรียนรู้จากความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมทีละเล็กทีละน้อย และเมื่อคุณทั้งคู่นั้นสามารถที่จะยกระดับจิตวิญญาณหรือว่าการสั่นสะเทือนให้มากขึ้นรวมทั้ง เปลี่ยนกรอบความเชื่อเดิมๆที่เคยอิงจากสิ่งที่โลกหรือว่าสภาพแวดล้อมนั้นให้คุณค่ากับตัวคุณเอง แต่หันมาใส่ใจในเรื่องราวของจิตวิญญาณภายใน และการเรียนรู้ที่จะเชื่อในเรื่องของสัญชาตญาณมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณสามารถจะบรรลุภารกิจในการรวมตัวกันหรือการยูเนียนของทวินเฟลมได้นั่นเอง และที่สำคัญการตื่นรู้เหล่านี้มีเพื่อที่คุณนั้นจะได้ออกมาช่วยกันสร้างภารกิจในการยกระดับจิตสำนึกมวลรวมหรือว่าการกระตุ้นการตื่นรู้ของคนอื่นๆในโลกใบนี้ ให้สามารถที่จะใช้ชีวิตตามเส้นทางของจิตวิญญาณและภารกิจในการลงมาเกิดของพวกเขาให้มากยิ่งขึ้น และข้อทั้งหมดนี้นะคะก็คือสัญญาณของการตื่นรู้ ซึ่งถ้าหากใครที่เข้ามาพบเจอกับทวินเฟลมแล้ว ก็ลองเข้ามาเช็คกันดูนะคะว่าตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางการตื่นรู้ระดับไหนข้อไหนกันแล้ว หรืออาจจะแลกเปลี่ยนเรื่องราวของคุณเอาไว้ในคอมเมนต์เพื่อเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ต่างๆที่พูดคุยให้กำลังใจกันมา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ